ขอเชิญร่วมการแข่งขันฟุตบอลการกุศลเพื่อซ่อมแซมหลังคามัสยิดของโรงเรียน ในวันที่ 17 ถึง 18 สิงหาคม 2567 ณ สนามฟุตบอลโรงเรียนแสงประทีปวิทยามูลนิธิ จังหวัดสตูล เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเรากลับมาดูในส่วนของรายละเอียดกันนะครับ ว่ามีรายละเอียดอะไรยังไงบ้าง ฝากคุณผู้ชมกดติดตามทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมกันก่อนนะครับ เพราะว่าในเทปนี้เนี่ยจะออกอากาศหลักๆกันทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิม หลังจากนั้นช่อง YouTube อื่นๆจะดึงเทปไปออกอากาศซ้ำกันอีกครั้งหนึ่งฝากคุณผู้ชมนะครับ กดติดตามทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมกันด้วยครับ แล้วก็สำหรับการฝากข่าวประชาสัมพันธ์เนี่ยคุณผู้ชมสามารถฝากข่าวประชาสัมพันธ์กันได้เลยนะครับ 0993154905 หรือจะเป็นในส่วนของการฝากข่าวไว้ที่ร้านสราวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลทุกช่องทาง ก็สามารถฝากข่าวไว้ได้เลยเช่นกันนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเข้าไปเอารายละเอียดมา แล้วก็นำมาบันทึกเทปประชาสัมพันธ์ให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ข่าวประชาสัมพันธ์นะครับ งานบุญงานวัดงานมัสยิดงานการกุศลต่างๆ อันนี้ประชาสัมพันธ์ให้กับคุณผู้ชมกันฟรีๆนะครับ งานบวชงานแต่งงานศพงานขึ้นบ้านใหม่งานเลี้ยงน้ำชาอันนี้ก็ประชาสัมพันธ์ให้กับคุณผู้ชมฟรีๆเช่นกันนะครับ ฝากข่าวกันเข้ามาได้เลยสำหรับการร่วมกันฝากข่าวประชาสัมพันธ์กันเข้ามานะครับ 0993154905 หรือจะเป็นในส่วนของฝากไว้ที่ร้านสารวุฒิคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลได้หมดทุกช่องทางนะครับ ถ้าจะติดต่อกับทาง เพจ Facebook ของร้านสารวุฒิคอมพิวเตอร์ก็หาตรงนี้เลยครับค้นหาร้านสารวุฒิคอมพิวเตอร์สตูล074 ตรงนี้นะครับ แล้วก็สาขามะนัง อันนี้ฝากข่าวประชาสัมพันธ์ได้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเข้าไปเอารายละเอียดมา เพื่อที่จะบันทึกเทปให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบกันอีกครั้งหนึ่งครับ ในส่วนของข่าวงานกิจกรรมงานเกษตรที่มอ.หาดใหญ่ตอนนี้ก็ยังมีอยู่นะครับ จะหมดกันวันที่ 18 สิงหาคม 2567 เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมถ้าต้องการจะไปเที่ยวก็ไปกันได้เลยนะครับ เรื่องของการเกษตรครับงานเกษตรนะครับ ผล ต้นไม้ไม้ยืนต้นไม้ดอกไม้ประดับอันนี้มีครบครับ หรือจะเป็นสัตว์เลี้ยงนะครับ หมูมีไหมแพะมีไหมแกะ นะครับ แมวสุนัขอันนี้มีนะครับ หรือจะเป็นปลาสวยงาม แล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะครับ รวมไปถึงของกินนี่เยอะแยะมากมายนะครับ พื้นที่กว้างขวางที่บริเวณคณะทรัพยากรธรรมชาติมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่หรือมอ.หาดใหญ่นะครับ อย่าลืมงานก็จะหมดกันวันที่ 15 ไม่ใช่สิ งานก็จะหมดกันวันที่ 18 สิงหาคม 2567 นี้นะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของเรานะครับสำหรับในเทปนี้ก็คือ ขอเชิญทุกท่านร่วมการแข่งขันฟุตบอลการกุศล เพื่อนำเงินมาซ่อมแซมหลังคามัสยิด ซึ่ง อยู่ที่ภายในโรงเรียนนะครับของโรงเรียน แสงประทีปวิทยามูลนิธิครับ ซึ่งเขาจะจัดการแข่งขันกันเนี่ยในวันที่ 17 18 สิงหาคม 2567 นะครับก็คือวันเสาร์กับวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้เราบันทึกเทปนี่ก็คือ 15 สิงหาคม 2567 นะครับ คุณผู้ชมสามารถที่จะร่วมกันบริจาคเงินผ่านบัญชีธนาคารก็ได้เช่นกันนะครับ ขอซูมเข้าไปครับ นะครับ บริจาคเงินผ่านบัญชีธนาคารนะครับ กับธนาคาร ไทยพาณิชย์ครับ ธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ เลขที่บัญชี 4370186564 ครับ เลขที่บัญชี 4370186564 นะครับ ธนาคารไทยพาณิชย์ครับ ซึ่งเป็นบัญชีเพื่อโรงเรียนแสงประทีปวิทยามูลนิธิ นะครับ วิทยามูลนิธินะครับ ชื่อบัญชีว่านางสาวณัฐ ยะวา สง่าบ้านโคก และนางสาวอามีนะ ใบกาเดมนะครับ ซึ่งบัญชีเนี้ยเหมือนที่บอกไปว่าเป็นบัญชีสำหรับเพื่อโรงเรียนแสงประทีปวิทยามูลนิธินะครับเป็นชื่อของบุคคล2ท่าน นะครับในชื่อบัญชีนี้ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมสามารถที่จะร่วมบริจาคเงินผ่านบัญชีธนาคารกันได้เลยของบัญชีธนาคารไทยพาณิชย์ เลขที่บัญชี 4370186564 นะครับนี่คือเลขที่บัญชี หลังจากนั้นเนี่ย ในส่วนของคุณผู้ชมสามารถที่จะไปร่วมดื่มน้ำชากันได้นะครับ ร่วมแข่งขันฟุตบอลซึ่งเป็นฟุตบอล7คนนะครับ เป็นการแข่งขันฟุตบอลเพื่อการกุศลในการสมทบทุนเพื่อซ่อมแซมหลังคามัสยิดแสงประทีปวิทยามูลนิธิ ซึ่งเป็นมัสยิดที่อยู่ในโรงเรียนนะครับ ที่ ให้กับเด็กๆได้ ร่วมกันละหมาดนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับ วันที่ 17 ถึง 18 สิงหาคม 2567 นี้ครับ ที่สนามฟุตบอลโรงเรียนแสงประทีปวิทยามูลนิธิครับ อยู่ที่บ้านเขาน้อยนะครับ อยู่ที่บ้านเขาน้อยใต้หมู่ที่ 12 ตำบลฉลุง อำเภอเมืองจังหวัดสตูลนะครับ รู้สึกว่าจะอยู่ใกล้ๆกับโลตัสนะครับ รู้สึกว่าจะอยู่ใกล้ๆกับโลตัส นะครับ อยู่ระหว่างโลตัสกับสามแยกฉลุงตรงนั้นแหละนะครับ คุณผู้ชม นะครับ ก็นำทีมไปร่วมการแข่งขันฟุตบอลเพื่อการกุศลในครั้งนี้กันได้เลยนะครับ เป็นฟุตบอล 7 คนครับ หรือจะไปร่วมดื่มน้ำชาก็ได้เช่นกันนะครับ แล้วก็ ร่วมบริจาคเงินผ่านบัญชีธนาคารก็ได้เช่นกันนะครับ กับบัญชีธนาคารไทยพาณิชย์ เลขที่บัญชี ไม่ใช่สิทำไมมันผิดเยอะจัง เลขที่บัญชี 4370186564 นะครับ ย้ำเลขที่บัญชีครั้งหนึ่งครับ 4370186564 ครับ ซึ่งเป็นชื่อบัญชีนางสาวณัฐยาวา สง่าบ้านโคก และนางสาวอามีนะใบกาเดมนะครับ ซึ่งบัญชีเนี้ยเป็นชื่อของบุคคล2ท่าน เวลาจะเบิกเนี่ยก็ต้องเบิกกัน2ท่านนะครับเซ็นเบิกเพื่อนำเงินมาใช้เพื่อโรงเรียนแสงประทีปวิทยามูลนิธิโดยเฉพาะสำหรับบัญชีนี้นะครับ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมก็สามารถที่จะร่วมส่งทีมฟุตบอลเข้าร่วมการแข่งขันกันได้เลยครับ ทีนี้มาดูในส่วนของแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตจากทางค่ายมือถือกันบ้างนะครับ เป็นตัวโฆษณาแฝงเข้ามาสำหรับในเทปนี้ ตัวนี้จะเป็นของ dtac ในระบบเติมเงินนะครับ เป็นตัวเน็ตอย่างเดียวไม่มีโทรฟรีราคา509 บาทนะครับ รวมภาษีแล้วราคานี้กดรหัสตรงนี้กันได้เลยนะครับ แล้วก็จะเป็นในตัวต่อมาของ dtac ในระบบเติมเงินเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเน็ตไม่อั้นลด speed มาลดความเร็วเหมือนกันนะครับ แล้วก็รวมภาษีแล้วเหมือนกันเบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมอันนี้สมัครได้หมดเลยทุกเบอร์เช่นกันนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเบอร์เก่าเบอร์ใหม่เบอร์เดิมก็สมัครได้เหมือนกันนะครับ เบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเนี่ยสมัครได้หมดเลยทุกเบอร์เหมือนกันขอให้เป็น dtac ในระบบเติมเงิน 4 เมกกับ 2 เมกแถมโทรฟรีในเครือข่าย dtac อย่างเดียวนะครับอันนี้ไม่อั้นมาลด speed มาลดความเร็วกันเต็มๆนะครับ ตัวนี้จะเป็น dtac เหมือนกันนะครับ แต่ตัวนี้จะเป็นเน็ตอย่างเดียว 10 เมกะบิต per sec ราคา 482 บาท อันนี้รวมภาษีแล้วนะครับ แล้วก็ตามรหัสตรงนี้กันได้เลยคุณผู้ชมกดได้เลยนะครับ แล้วก็จะเป็นในตัวของ AIS ในระบบเติมเงินตอนนี้นะครับ เบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมก็สมัครได้หมดเลยเหมือนกันนะครับเน็ตไม่ลด speed มาลดความเร็วเช่นกันนะครับตัวนี้ก็เหมือนกันครับเบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมเน็ตไม่ลด speed มาลดความเร็วเช่นกันนะครับจะเอาความเร็วเท่าไหร่ราคาไหนก็กดตามรหัสตรงนี้กันได้เลยเป็นตัวที่โฆษณาแฝงเราไม่ลงรายละเอียดเยอะนะครับ ตัวนี้จะเป็น AIS ในระบบเติมเงินเหมือนกันครับเบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมเหมือนกันครับแบบ 1 วัน 2 วัน 3 วันก็กดตามรหัสตรงนี้กันได้เลยนะครับชื่นชอบโปรโมชั่นใดก็กดได้เลย ตัวนี้จะเป็นของทรูในระบบเติมเงินกันบ้างนะครับก็จะเป็น2เมก4เมกนะครับนาน 30 วันกันเต็มๆแม้ลด speed มาลดความเร็วนะครับโทรฟรีในเครือข่ายทรูอย่างเดียวเบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมอันนี้กดสมัครกันได้เลยตามรหัสตรงนี้กันได้เลยนะครับแล้วก็จะเป็นในตัวนี้ในส่วนของตัวที่เป็นทุกเบอร์เหมือนกันนะครับ True ในระบบเติมเงินเน็ตอย่างเดียวไม่มีโทรฟรี 20 เมกะบิต per sec 509 บาทรวมภาษีแล้วนะครับกดรหัสตามตรงนี้ได้เลยไม่มีโทรฟรีนะครับ ตัวนี้จะเป็นเน็ตอย่างเดียวเหมือนกันนะครับของ True ในระบบเติมเงินเหมือนกันเบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมกดสมัครได้เลยเหมือนกันนะครับ10 เมกะบิต per sec ไม่อั้นเน็ตอย่างเดียว แล้วก็ราคา 482 บาทรวมภาษีแล้วนะครับกดรหัสตามที่เห็นตรงนี้กันได้เลยตอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับร้านสราวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลกันได้เลยนะครับทางเบอร์โทรศัพท์ 0826499917 ของสาขามานังพร้อมที่จะดูแลคุณผู้ชมกันอยู่ หรือจะติดต่อผ่านไลน์นะครับค้นหาไลน์ add ไลน์กันได้ที่ SAREWUTCOMPUTER หรือ add ไลน์ผ่านเบอร์โทร 0826499917 ก็ได้เช่นกันนะครับเวลาคุณผู้ชม add ไลน์กันเข้ามาเนี่ยคุณผู้ชมจะต้องมีรูปหน้าเป็นของตัวเองนะครับเพื่อที่จะป้องกันไอ้พวกเสือกๆเข้ามาป่วนอะไรแบบนี้นะครับเขาจะกันพื้นที่ไว้สำหรับคนที่ต้องการจะสอบถามข้อมูลกันทางไลน์กันจริงๆนะครับเขาก็เลยเพราะว่าไลน์เนี่ยมันจะมีเพื่อนได้เต็ม 5,000 คนนะครับ เขาก็เลยต้องคัดเลือกคนที่จะเข้ามาเป็นเพื่อนในไลน์ด้วยนะครับแรกๆเนี่ยเป็นหน้าคนดีพออยู่ไปสักพักเป็นหน้าหมาอันนี้เขาก็จะลบออกจากเพื่อนทันทีนะครับไอ้พวกหน้าหมานะครับก็จะลบออกจากเพื่อนทันทีครับนี่หลอกด่าไปในตัวแล้วนะครับเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมถ้าติดต่อกับร้านสราวุธคอมพิวเตอร์ครับก็แสดงตัวตนให้เรียบร้อยนะครับหรือจะติดต่อทางเพจ Facebook ก็ได้นะครับค้นหาร้านสราวุธคอมพิวเตอร์สตูลครับ แล้วจะไปดูที่เป็นของสาขามะนังก็สะดวกและรวดเร็วที่สุดนะครับติด ตามกดติดตามทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมกันด้วยนะครับ เวลามีเทปรายการออกอากาศเนี่ยก็จะได้ไม่พลาดในเรื่องราวของเทปรายการต่างๆนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งเวลาจะติดต่อกับร้านสราวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลผ่านทาง Facebook Fanpage ครับค้นหาร้านสราวุธคอมพิวเตอร์สตูลนะครับแล้วก็ไปดูที่เป็นของ 074 สาขามะนังตรงนี้นะครับชื่อตามนี้เลยครับอันนี้คือจะสะดวกและรวดเร็วที่สุดนะครับ แต่ถ้าจะติดต่อผ่านไลน์นะครับย้ำว่าจะต้องเป็นรูปหน้าคนนะครับประเภทที่อยู่ไปสักพักแล้วกลายเป็นหน้าหมาหน้าหมาอันนี้เขาลบกันเป็นเพื่อนหมดนะครับไอ้พวกหน้าหมาทั้งหลายเลยนะครับเขาลบกันเป็นเพื่อนหมดครับหลอกด่าไปในตัวนะครับสะใจกูโว้ยนะครับทีนี้ย้ำของเราอีกครั้งหนึ่งครับในเรื่องของ ฟุตบอลการกุศลนะครับเป็นฟุตบอล7คนนะครับที่โรงเรียนแสงประทีปวิทยามูลนิธิครับอยู่ที่ใกล้ๆกับโลตัส ตรงนั้นเลยนะครับ มันรู้สึกว่าจะอยู่ใกล้ๆกับบริษัทรถสี่ล้ออยู่ตรงนั้นนะใกล้ๆกันนะครับคือไม่ใกล้ไม่ไกลกับ ตรงโลตัสนะคุณผู้ชม นะครับยังไม่ถึงสามแยกฉลุงยังไม่ถึงสามแยกโรงเรียนจุฬาภรณ์นะครับ แล้วก็มันอยู่กลางๆนะครับอยู่กลางๆระหว่างโลตัสกับ บริษัทรถซูซูกิที่เป็นรถสี่ล้อนะครับแล้วก็อยู่ ใกล้ๆเกาะมันอยู่ระหว่างสามแยกฉลุงนะครับสามแยกที่ไปโรงเรียนจุฬาภรณ์นะครับมันอยู่ตรงนั้นแหละนั่นคือโรงเรียนแสงประทีปวิทยามูลนิธินะครับอยู่ที่ เท่าไหร่นะหมู่ที่12ตำบลฉลุงอำเภอเมืองจังหวัดสตูลนะครับอยู่ที่บ้านเขาน้อยใต้นะครับ ถ้าใกล้ๆกับโลตัสเยื้องๆโลตัสตรงนั้นรู้สึกจะเป็นเขาน้อยนะครับบ้านเขาน้อยแต่ถัดไปอีกจะเป็นบ้านเขาน้อยใต้นะครับประมาณนี้แหละครับคุณผู้ชมก็นำทีมไปร่วมการแข่งขันกันได้เลยหรือจะบริจาคเงินผ่านบัญชีธนาคารก็ได้เช่นกันนะครับ บัญชีธนาคารไทยพาณิชย์เลขที่บัญชี 43701865564 นะครับ ซึ่งบัญชีนี้จะเป็นชื่อของบุคคล2ท่านก็คือ นางสาวณัฐยาวาสหบ้านโคกแล้วก็นางสาวอามีนะ ใบกาเดมนะครับซึ่ง2ท่านเนี้ยเวลาจะเบิกเงินมาจะต้องเซ็นกัน2ท่านนะครับแล้วก็บัญชีนี้เป็นบัญชีเพื่อ โรงเรียนแสงประทีปวิทยามูลนิธิโดยเฉพาะนะครับเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมเข้าใจ คุณผู้ชมมั่นใจได้นะครับว่าเงินทุกบาททุกสตางค์นั้นมอบให้กับโรงเรียนแสงประทีปวิทยามูลนิธิ นะครับ นี่คือในส่วนของ ข่าวการกุศลที่นำมาฝากกับคุณผู้ชมกันนะครับหรือหลายๆท่านเนี่ยบอกว่าไม่สามารถที่จะ ลงแข่งขันฟุตบอลได้นะครับบางทีด้วยเรื่องของอายุบางทีด้วยเรื่องของสุขภาพร่างกายนะครับท่านก็ไปร่วมดื่มน้ำชากันได้นะครับดื่มน้ำชาแล้วก็ร่วมสมทบทุนเพื่อใช้ในการซ่อมแซมหลังคามัสยิดที่โรงเรียนแสงประทีปวิทยามูลนิธิกันได้เลยนะครับอยู่ที่ตำบลฉลุงอำเภอเมืองจังหวัดสตูลครับบ้านเขาน้อยใต้หมู่ที่12นะครับอย่าลืมวันที่17ถึง18สิงหาคม2567นี้นะครับก็คือที่จะถึงกันในวันเสาร์กับวันอาทิตย์นี้แล้วนะครับเพราะว่าเราบันทึกเทปวันนี้15สิงหาคม 2567 นะครับ